ตัดเฉพาะด้านหน้า ตัดพอดีกับขอบเนื้อ ห้ามตัดทะแยงเข้าไป อันนี้ก็เดี๋ยวพี่เอื้อมตัดทะแยงเข้าไป เพราะพี่เอื้อมจะต้องเอาก้อนหนังของเราออกมา แต่เราก็ต้องเลิกตัดเข้าซอกนะ
ครับ
เลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมา
ครับ
หนูมาจากไหนอะเนี่ย
มาจากบุรีรัมย์ครับ
อ๋อ มาทำธุระเหรอ
ใช่พอดีมาทำธุระกรุงเทพก็เลยมาแวะมาด้วยครับ
โหดีนะ พี่เอื้อมไม่รู้ ถ้าไม่ ถ้าเกิดวันอาทิตย์หนูอยู่วันเดียว หนูก็คงไม่ได้ทำ
ครับ
อืม อืม ตัดลักษณะอย่างนี้ หนูดูพี่เอื้อมใน ยูทูบ เหรอ
ใช่ครับติดตามมานานแล้ว
ตัดให้เป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูคลิปของตัวเอง
ครับ
ห้ามตัดอย่างเข้าไปอย่างนี้ ถ้าหนูตัดเข้าไปอย่างนี้หลังตรงนี้หนูจะเป็นไต มันจะทำให้หนูใส่รองเท้ารู้สึกหน่วงหน่วง
ใช่ครับ
จี๊ดจี๊ด อันนี้ก็คือเดี๋ยวพี่เอื้อมเอาตรงหนังตรงนี้ออกแล้วหนูก็ต้องเลี้ยงเล็บให้มันยาวออกมาปกติแต่ช่วงที่ระหว่างเลี้ยงถ้าไม่มีแผลตรงนี้ใส่วิกได้เลย
ครับ อืม
วิกมันจะทำให้เนื้อตรงนี้มันเปื่อย มันจะเป็นสีขาวแล้วเราก็ค่อยเขี่ยหนังออกมา มันจะไม่สะสม
ครับ
แต่ถ้าพี่เอื้อมไม่เอาหนังตรงนี้ของหนูออก หนูจะไม่หาย
อืม
เพราะหนังอันนี้น่าจะอยู่กับหนูมานาน
ใช่ครับไม่ไม่เคยสังเกตสักที
อืม
ครับ
อันนี้หนูไม่เป็น ตัดอย่างนี้ ตัดพอดีกับขอบ แล้วก็เล็บหนูอ่ะ มันเป็นเหมือนหน้ามันแหลม
ครับ
หนูส่วนนี้หนูห้ามกินเข้าไป
อืม
ถ้าหนูตัดกินเข้าไปอีก ตรงนี้ที่หลังหนูก็จะเป็นไต
ครับ
หนูตัดพอดีกับขอบด้านหน้า มีขี้เล็บก็เอาไว้เขี่ยขี้เล็บออก
ครับ
เวลาเราเขี่ยขี้เล็บ อย่าเขี่ยเข้านะคะ กดหาเหล็ก
อืม
เขี่ยขึ้นออก แต่อันนี้พี่เอื้อมต้อง ตัดด้านข้างออก เพราะว่าพี่เอื้อมต้องเอาหนังหนูออกมา เราหมั่นแช่น้ำอุ่นหาเหล็กเขี่ยทำความสะอาดซอกเล็บ มันจะได้ไม่มีพวกเศษหนังอะไรเข้าไปอัด หนึ่ง สอง สาม อืม มันเหนียวมากหรอก โอ้ย
อืม
แน่นไหม อืม
โล่งครับ
อืม โล่งไหม
โล่งเลย
อืม แค่นี้เลือดไม่ออก ที่เมื่อกี้ที่หนูบอกมันเป็นเหมือนสีดำๆ เห็นไหม มันเป็นหนังสีดำ เนี่ย
อืม
เป็นสีชมพูละ อันนี้ไม่มีเลือดนะ อย่างนี้คือใส่วิกได้สม่ำเสมอ ใส่วิกแล้วก็ ใส่ ใส่วิกแช่น้ำอุ่นบ่อยๆ
ครับ
เสร็จ